สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันว่างๆนะครับ วันนี้เรามาแกะลำโพงนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ เป็นทรง PS ประกอบนะครับ ถอดมาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดนะครับ เปิดมาปุ๊บนะครับ ตอนนี้ผมแกะน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับน็อตมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับผม อันนี้เป็นลำโพงเสียงกลางครับผมทรง PS ตู้ประกอบนะครับ ภายในตู้นะครับก็จะเป็นดอก P Audio ตอง 8 นะครับ Tweeter P Audio 888 นะครับผมนะครับ ตู้เสียงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็นไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นตู้อะไรนะครับ อันนี้เป็นตู้พ่อประกอบไว้นะครับ ติดเทปดักไว้ เทปปิดยี่ห้อไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ายี่ห้อนะครับ ตู้ใบนี้เป็นตู้อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีกเทปที่แปะไว้นะครับผม อายแม้กระทั่งยี่ห้อลำโพงนะครับผมปกติพ่อใช้ P Audio นะครับ วันนี้เอาเทปแปะไว้ กลัวเห็นยี่ห้อลำโพงนะครับผมมาดูน่าจะเป็น IMF นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแกะออกนะครับ แกะทำความสะอาดนะครับผม น่าจะประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ ไม่ได้แกะวันนี้เป็นวันว่างๆนะครับ ก็เลยจะเอาตู้ลำโพงแกะนะครับ เป่าทำความสะอาดนะครับผม network ที่ประกอบในตู้นี้ก็จะเป็น Armature นะครับผมนะครับ ด้านหลังตู้นะครับ จะเป็นนะครับ ค่ายนี้นะครับ NPD นะครับ สวยงามนะครับผม ข้างหลังทรง PS ก็จะมีลูกยางนะครับรองตู้นะครับ วันนี้เรามาเก็บแกะเทปที่แปะออกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวสักพัก เป่าตู้เสร็จนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวเปิดฟังเสียงกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ